ก็โอเคนะครับผม สวัสดีครับผม Sumairu Gaming Channel นะครับผมก็อันนี้ผมก็จะเป็นคลิปสอนการนำไฟล์ภาษาไทยมาใส่ในตัวเกมนะ ก็อย่างแรกเราก็เข้าไปที่ตัวเกมก่อนนะ เนี่ยนี่ตัวเกมผมผมเข้ามาแล้วนะ ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ตรงนี้นะ แล้วก็เข้าไปที่ Data นะ อันนี้ผมแนะนำให้ backup ไฟล์เก็บไว้ก่อนนะ แล้วค่อยเอามาลง ผมสอน backup ด้วยอ่ะ กด Ctrl C เอ้ยกด Ctrl A นะครับผม แล้วตามด้วย Ctrl C นะ แล้วก็นำไฟล์อ่ะมาอันนี้ก็มาสร้างโฟลเดอร์ไว้ ผมลบอันนี้ตัว backup เก่าผม เอ่อ สร้างไฟล์ชื่อไฟล์ว่าอะไรก็ได้ เป็น backup แล้วกันนะ ผมตั้งเป็น บี ยู นะเหมือนเดิมมาแหละ แล้วก็คลิกเข้าไปนะ กด Ctrl V อันนี้คือการ backup นะ คือเราจะเอาไฟล์เกมทั้งหมดมาเก็บไว้ในนี้ก่อน เอาแล้วก็อันนี้ผมแนะนำให้ทำนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเกมจะมีบั๊กหรือมีปัญหาอยู่ เราจะได้กู้ไฟล์เกมที่เป็นภาษาญี่ปุ่นกลับมาเล่นได้ต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนะ แล้วต่อไปเป็นวิธีนำภาษาไทยมาลงนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นของเกมโนเอลนะ อ่า คือตัวนี้นะที่ผมทำไว้ ก็ทำการกดแตกไฟล์ตรงนี้เห็นไหมแยกไฟล์ลงที่เนี่ย กดได้เลยนะ ผมแนะนำให้อ่านบั๊กก่อนนะ บั๊กอาจจะมีปัญหา มันอาจจะมีบั๊กอยู่บางส่วน ถ้าผมถ้ามีผมจะทำตรงบั๊กตรงนี้ไปด้วย แต่ถ้าไม่มีก็คือมันก็เป็นไฟล์เกมนี้ธรรมดา ก็สามารถกดเหมือนเดิมนะ Ctrl A เลือกทั้งหมด แล้วก็ Ctrl C Copy นะ แล้วก็เอามาวางไว้ใน Data ตรงเนี้ย ก็ให้กด Ctrl V ลงไปนะ มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ให้กดอันแรกนะ เห็นไหมเนี่ยที่ว่า Rekeep the file in the destination เนี่ย อันเนี้ยใส่ลงไปเลย ก็กดไป แต่อันนี้ผมไม่ลงนะ เพราะผมลงไปแล้ว ก็ให้กดออกไป เออภาษาไทยของโนเอลอะถ้าอันนี้เฉพาะของโนเอลนะ เออ อันนี้ผมลบไฟล์ที่มีบั๊กออกไปบางส่วนแล้วก็ให้ก็ไม่มีอะไรละ ก็ให้หากันดูว่ามีตรงไหนอีกหรือเปล่านะ แต่ตอนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ยังไม่เจอบั๊กใหม่นะ โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ผมฝากท่านนี้แหละครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
今日から君が歩いてく新しい未来への道、たくさんの愛に包まれて、大きな夢を今この場所で叶える君を心から誇りに思うよ。空に鳴り響く。